อย่าลืมปัดขึ้นไว้ด้วยนะ อืม อย่าลืมปัดขึ้นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเป็นรูปลงหน้าเพจมาให้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายเป็นรูปลงหน้าเพจมาให้อีกรอบหนึ่ง พร้อมกับแนวทางเดี๋ยวจะลงให้คืนนี้อีกรอบหนึ่งเลย นะฮะ แต่ใจของไอติมไอติมชอบเจ็ดห้ากับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะชอบมาก อันนี้ป้ายทะเบียนรถหกหนึ่งหกหนึ่งป้ายทะเบียนรถวันนี้สดๆร้อนๆเลยตอนช่วงบ่ายเลยงูเลื้อยผ่านหน้ารถอีกแล้ว ทะเบียนรถหกหนึ่ง ทะเบียนรถหกหนึ่ง บ้านเลขที่คือเก้าหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งห้าเก้า บ้านเลขที่คือหนึ่งห้าเก้า ทะเบียนรถคือหกหนึ่ง เห็นไหม เดี๋ยวส่องซูมดูใกล้ๆก่อน ใครที่ดูไม่ทันก็เดี๋ยวไปดูในในกลุ่มกันอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ อ่ะคอมเมนต์ว่าโชคดีนะพรุ่งพรุ่งนี้ไปเอาลาวกันด้วยทุกคน พรุ่งนี้ไปเอาลาวด้วยทุกคนค่ะเข้ากลุ่มด้วยคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มเลย ด่วนๆเลย เข้ากลุ่มกันด่วนๆเลย เพราะพรุ่งนี้มีทั้งไทยทั้งลาวนะคะ ฮานอยวันนี้แตกหนึ่งศูนย์นะคะงูเลื้อยผ่านหน้ารถแตกหนึ่งศูนย์เลย หนึ่งศูนย์หกหนึ่งเอ้ยหนึ่งหนึ่งศูนย์หกสองป้ายทะเบียนรถ ออกฮานอยพิเศษละหกหนึ่งเอ้ยหนึ่งหนึ่งศูนย์วันนี้หนึ่งศูนย์ ตัวที่สามเดี๋ยวเรารอลุ้นกันแป๊บหนึ่ง คอมเมนต์ไว้เลยว่าโชคดี คอมเมนต์ไว้เลยว่าโชคดีค่ะทุกคนค่ะ ขอพลังบุญหนุนนำนะคะเราจะไม่มีพลังใบนะคะทุกคนนะคะ เราจะไม่มีพลังใบนะคะเราจะมีแต่พลังบุญนะคะ พลังบุญจะหนุนนำให้เรามีโชคมีลาภนะคะ เราจะไม่มีพลังใบนะคะทุกคนค่ะ อืม เพจเรือนนาคาจะไม่มีพลังใบนะคะจะมีแต่พลังบุญนะคะ บุญจะหนุนนำเราให้เรามีโชคนะคะ เออ เป็นกำลังใจให้กับแม่สีตางบัวทองด้วยนะคะโอนไปช่วยเหลือแกละเรียบร้อย หกหนึ่งอะไรอะหกหนึ่งเก้าหรอ ว้ายหกหนึ่งเก้าเธอ หนึ่งพันคนดูสวัสดีด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเพจไปด้วยนะคะเพจนี้เพจจริงเพจเดียวเท่านั้น เพจอื่นเพจปลอมทั้งหมดเลยนะคะ เพจนี้ไลฟ์สดได้เพจเดียวนะคะเพจอื่นไม่ไม่มีนะคะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวรอให้เห็นตัวเลขชัดๆก่อนนะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง อาพิมพ์ว่าโชคดีเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มกัน รัฐบาลไทยในงวดประจำวันพรุ่งนี้นะทุกคนสิบหกมิถุนายนนะคะเลขทูปเราได้หกหนึ่งเก้า เลขทูปเราได้หกหนึ่งเก้า หวี บ้านเลขที่ด้วยทะเบียนรถด้วยประกบกันเป็นหกหนึ่งหกเก้าหนึ่งเก้า เฮ้ยรถอะ หวี ทะเบียนรถด้วย บ้านเลขที่ด้วยอุ้ยขนลุกเลยขออนุญาตนำใส่นะคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ขอขออนุญาตอ่าซื้อด้วยนะคะเออพรุ่งนี้ขออนุญาตซื้อด้วยด้วยด้วยนะคะทุกคนค่ะอืม ปกติเราจะไม่เล่นนะคะเพราะมันมันจะเป็นการขัดดวงกันนะคะแต่ว่าคืองวดงวดนี้ขออนุญาตเออใส่ด้วยนิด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 หน่อยหน่อยไปเนาะสักร้อยสองร้อยนะขออนุญาตตามด้วยนะขออนุญาตนะคะ <laughs> ขออนุญาตตามด้วยนะคะตามขออนุญาตซื้อด้วยคนนะเออ คันมือเบอร์นะคะทุกคนค่ะ ขออนุญาตตามด้วยสักร้อยสองร้อยเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เออปกติถ้าแบบว่างวดไหนที่ไอติมตามด้วยมันก็จะขัดขัดขัดกันนะเนาะนะคะแต่งวดงวดนี้มันจะรวยไปด้วยกันเนาะทุกคนนะคะขออนุญาตด้วยเนาะขออนุญาตแจมแจมไปด้วยนะคะลงเรือลำเดียวกันแล้วเนาะ อืม นี่นะคะอ่ะเลขทูปเราได้ หกหนึ่งเก้า สำหรับแนวทางของไอติมขนลุกเลขนี้แนวทางที่ทำได้นะ แนวทางส่วนมาก ถ้าเป็นตัววิ่งเนี่ยจะไม่พลาดเลย งวดที่แล้วให้วิ่งห้าให้รูดห้าออกห้าอะไรฮะ งวดที่แล้วไอติมให้สามห้าเคาะสามห้าเต็มๆนะฮะมันออกสามห้าสองนะฮะ งวดที่แล้วนะฮะให้รูดห้านะฮะออกออกห้าสองนะฮะ งวดนี้ให้รูดเจ็ดนะคะวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามถ้าใครที่เป็นสายวิ่งนะวิ่งเลย วิ่งเจ็ดเลยเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งสามเจ็ดแล้วก็สามห้าเจ็ดเนี่ยตัววินมีอยู่แค่นี้ นะคะใครวิ่งเจ็ดวิ่งเลยพรุ่งนี้มีเจ็ด ไอติมบอกได้เลยว่าพรุ่งนี้มีเจ็ด นะ ส่วนเลขธูปใครจะซื้อวัดดวงสามตัวซื้อไปเลย นะคะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวสรุปให้อีกรอบนึงเดี๋ยวใครพิมพ์ว่าโชคดีเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มกันอีกรอบนึงนะโอเคค่ำคืนนี้ลาไปแล้วใครดูไม่ทันกลับมาดูย้อนหลังกันได้เลยสวัสดีค่ะ